สวัสดีครับผม อยู่กับผมบ่าวนัทนะครับ ตอนนี้นะครับก็จะพาทุกคนมาดูกัดกันนะครับ ก็เรียกว่านะ พอมาลอยไว้นะครับ ผมไม่ได้ลอยเอง ให้พ่อลอยให้นะครับ <laughs> ขี้การเล่นนะครับ ตอนเช้าๆ เย็น พ่อลงไปแล้ว พ่อลอยกัดกี่หัววะ สองหัว
สอง วันนี้น้ำมาครับ
<laughs> แล้วว่าตอนลงกันได้มะ
วันนี้ ไม่
น้ำลึกมะ
น้ำลึก
<laughs> ต้องใจร้อนนะ หาได้เลยอะ
ปลาดี
ปลาดี ได้หลายตัวเนาะ
ปลาสลิด
ปลาสลิดเหรอ มือป้องมาเลย
ติดวันเย็น เก็ดติดเจอกัน
ปลาสลิดนะครับ ตัวนั้นตัวใหญ่อะ มือป้องมาแล้วตำเปลือ ตำเคย <laughs> ก็ติดปลาสลิด ปลาดี ปลาลาดตัวกันมา ติดปลาลาดด้วย หลายตัวนะ ก็ดักกันในคลองหลังบ้านนะครับ คลองหลังบ้านน้ำเริ่มแห้งอะ ปลาดีมากนะ
ติดเล็กนี่สิ
ปลาปองหมดเลยอะ น่าว่าจะติดเหล็กตอนมาลอยนะ พอตอนเช้าก็มันปองหมดนะครับ ตรงนู้นเครื่องสูบน้ำ ปลาเยอะตรงนู้น แต่ว่าลึก ก็กัดร่องหัวนะ ลอยไป ก็ลองดูนะครับว่าจะได้เยอะไหมนะ หนูก็หลายตัวเลยอะ ปลาดี <laughs> หนูตอนอะไรปะ
ไม่ครับ
<laughs> ตกใจหมด นึกว่าไอ้อื่น ได้หลายตัวเนาะ ได้ละ ปลาเด ปลาเดอยู่เป็นกุ้งเป้นะครับช่วงนี้ ก็ในกลองนี้นะครับที่ผมมาปักเบ็ดนะครับ ปักตากว้างนู่นนะ ก็ไม่ได้ปลาตัวเดียวเลยนะครับ <laughs> แต่ว่าพอลอยกัดนี่ได้หลายตัวนะครับ แต่ว่าเป็นปลาตัวเล็กๆนะ ปลาดุกก็ไม่เลยนะครับ อย่างปลาเดปลาสลิด ปลาลาด ปลาดุกปลาจอนไม่เลย แล้วก็มีปลาสวายด้วยนะครับในนี้ผมเห็นขึ้นอยู่นะ ผมเคยมาตอกแล้วนะครับ มันไม่กินเหยื่อนะครับ ขนาดว่าผมอ่อยเหยื่อไปแล้วนะครับ อ่อยเหยื่อกับ นมปังแล้วก็หัวอาหารปลาดุกนะครับ เอามาต้มๆมัน ก็อ่อยไว้อาทิตย์หนึ่งนะครับ มาตอกกามันไม่กินนะครับ มันขึ้นนะครับ ขึ้นมาอยู่ที่ตรงเหยื่อเลย แต่ว่ามันไม่กินเหยื่อนะ มันกวนตีนนะครับ <laughs> มาขึ้นรอตีนนะครับ มันไม่กินเหยื่อ ก็เดี๋ยวรอน้ำแห้งนะครับได้ตอนแรกกันแล้วนะในคลองนี้ ไม่รู้จะแห้งไหมนะครับ ตอนนี้เริ่มก้าวหน้าก้นแล้วนี่ <laughs> คงจะไม่แห้งนะครับ ไม่แห้งก็รอปีหน้าแล้วนะ ปีหน้าอาจจะแห้งนะครับ แต่ปีหน้าแห้งก็ปลาเยอะแน่นอน หลายหลายตัวเลยนะ หลายตัวจริงนะครับ ปลา ได้กี่ตัวแล้วป่ะ หลายตัวเลยอะ <laughs> เกินได้ วีว่าตรงเม็ดละ ตรงเม็ดไม่ได้สักตัวนะ <laughs> ลอยกัดนี่ได้หลายตัวนะ ก็ลอยกันที่หลังบ้านของผมนะครับ หากินหลังบ้าน ที่เครื่องสูบน้ำนวลนะครับ ปลาเยอะนะ ปลาจอนก็มีนะครับผมเห็นในวันก่อนมีคนมาสัตว์เบ็ดนะครับ ก็ได้ปลาจอนตัวเป็นโลเลยนะ พอผมสัตว์เองอะไม่ใจได้ ตรงนั้นติดจังกันวะ <laughs> เป็นแต้วเลย รอยก้าวรวมเม็ด ปลาพองเว้ย แค่10ตัวเว้ย ปลาเดทั้งหมดเลยนะครับ ไม่ปลาดุก ได้ครึ่งยุดแหละ <laughs> ก็แล้วว่าแหลกเสร็จแล้วนะได้ครึ่งยุดแล้วนะครับ ดูกัดว่าแหลกก็ได้ปลาครึ่งยุดแล้ว ก็กัดว่าเด็ดร่องอยู่ตรงนี้นะครับ เห็นปลาอยู่หนึ่งตัวแล้วนะครับสองตัว สามตัว <laughs> ตรงนี้น่าจะเป็นปลาหางแดงนะครับ ได้จังเสื้อมัด ก็ดูกัดว่าเด็ดร่องตรงนี้นะครับ ว่าเด็ดร่องนี่ก็ไล่ตัวเหมือนกันนี่ <laughs> น้ำลึก ตัวมัวเลยมากเนาะ
ฮะ
น้ำตัวมัวเลยมั้ย ตัวมัวเลย แต่ว่าเองไปกันเลยอันนี้
เองกลั้นแต่มันน้ำมันลึกเลย
นี่ติดอยู่ตรงสามตัวตรงนี้
อืม ตัวอย่าง
ปักบุ้งเลย ยอดอ่อน ปางแดงมาก่อนนี่ตอนนี้
ย่างเลย
ฟองไม่เลย
กี่ตัวทำพี่
ตีแรกตอนเย็นตอนมาลอย
น่าขอลอยตีห้าเลยวัน
นี่ได้แต่ได้เลย
อืม
<laughs> เกณฑ์ได้เลยอ่ะ ได้ตักตีเกยเลย ตีลูกเกยอ่ะ <laughs> น้ำไหลมา
น้ำเลย
เห็นกัดเบี้ยวอยู่ แต่เดี๋ยวน้ำไหล ว่าที่ช่องนี้ไม่ค่อยติดเลย อ๋ออันนี้ ได้ช่องตามตัวเลย หัวเล็กได้จังเรือเม็ดนะ ไม่ค่อยติดเลย ไม่เลยนะครับว่าที่ร่องนี้ติดสองสามตัวอยู่เลย ไม่ค่อยได้นะว่าที่ร่องแต่ว่า ไปติดว่าแหลกปัดเลย หานัวปลาหม้อ มีปลาหม้อหนึ่งตัวนะครับ ปลาหม้อหนึ่งตัวนะครับตัวเล็กแต่ว่า ก็ได้เยอะนะครับ แต่ว่าปลาตัวเล็กๆนะ ไม่ค่อยได้เลยนะพอนะวันนี้ ว่าแรกได้มากกว่า ตรงนี้ติดอยู่หนึ่งตัว ปลาลาดเป็นอยู่เลย ว่าแรกได้มากกว่านะ ว่าร่องได้4-5 ตัว <laughs> วันนี้ติดสองสามตัว เต่า ใส่ไก่ มีปลาจอนตัวกันนั่นตัวใหญ่อยู่ อุ้ยเต่าสี่ตัวเต่าห้าตัวหกตัว นี่มันใจอกเลยเจ็ดตัว ปลาหนึ่งตัวนะครับ
ใช่นะพี่
หันเต่าตายเลยอ่ะ ไม่รู้ใจเคยนะ
ใส่ที่เลย
วันนี้ติดปลาหางแดงหลายตัว ตรงนี้ติดไหม ไม่ หมดเลย <laughs> ได้ครึ่งยุดเลย ตักโลได้ไหมปะ
ว่า
ว้าว 2 โลได้ ครึ่งยุดนะครับ <laughs> กัดร่องวัว นะปลาเดปลาลาดตัวใหญ่เลยตัวนี้ ก็ได้ปลาลาดชนิดเลย <laughs> ได้แล้ว2 โลนะ
เป็นสายเลยมา
พอไปนู่นเลย <laughs> โอเคนะครับ ก็สำหรับคลิปวันนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้นะครับ ก็ได้ปลามาประมาณ2 กิโลนะครับ เยอะเลยนะ กัดร่องวัวนะครับ โอเคนะครับ ก็ลากันไปก่อน ขอบคุณทุกคนนะครับที่ก็มาติดตามรับชม แล้วก็คอมเมนต์ให้กำลังใจกันมา ก็ต้องขอบคุณมากๆเลยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ